กองทัพอากาศรับมอบนวัตกรรมห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบเคลื่อนที่ พร้อมอุปกรณ์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือ วช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว นำมามอบให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสังกัดกองทัพอากาศ โดยมีพลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวรรณ ผู้บัญชาการทหารอากาศ รับมอบนวัตกรรมห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบเคลื่อนที่ พร้อมอุปกรณ์ป้องกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ จากดอกเตอร์วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยผู้บัญชาการทหารอากาศกล่าวว่า กองทัพอากาศโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพอากาศ มีภารกิจในการเตรียมการป้องกัน และบรรเทาความเดือดร้อนจากสาธารณภัย จากการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ของกองทัพอากาศ ทั้งนี้การได้รับมอบนวัตกรรมห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบเคลื่อนที่ จากทางด้านสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งกองทัพอากาศจะนำนวัตกรรมดังกล่าว ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในโรงพยาบาลสังกัดกองทัพอากาศ เพื่อต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกล่าวว่า ที่ผ่านมาสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มีการสนับสนุนทุนวิจัย และนวัตกรรมตามสถานการณ์ของโรคที่เปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ระยะแรกของการระบาดจนถึงปัจจุบัน สำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้สนับสนุนการวิจัยที่สามารถได้ชุดข้อมูล ลักษณะพันธุกรรมของเชื้อไวรัส การเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ชุดตรวจวินิจฉัยที่รวดเร็วแม่นยำ การพัฒนายาและวัคซีน อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ทดแทนทางการแพทย์ อาทิหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ชุดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ พร้อมชุดกรองอากาศประสิทธิภาพสูง หรือ พี เอ พี อาร์ การวิจัยเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม และการศึกษาของประเทศ ซึ่งการส่งมอบนวัตกรรมครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งภารกิจของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ที่ได้ประสานกับกองทัพอากาศ โดยโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ เพื่อนำนวัตกรรมห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบเคลื่อนที่ มาใช้ประโยชน์ในภารกิจของบุคลากรทางการแพทย์ ของกองทัพอากาศเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับการส่งมอบห้อง ไอ ซี ยู ความดันลบเคลื่อนที่ ให้โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพอากาศในครั้งนี้ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ยังได้นำนวัตกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัย มามอบให้เพื่อใช้ประโยชน์เพิ่มเติมด้วย ได้แก่ชุดหน้ากากป้องกันเชื้อโรคแบบคลุมศีรษะ ชุดกรองอากาศประสิทธิภาพสูงหรือ พี เอ พี อาร์ พัฒนาโดยทีมวิจัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย จำนวน สิบ ชุด หน้ากาก เอ็นบรีส พัฒนาโดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือนาโนเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น และหน้ากากอนามัยชนิด เค เอ็น เก้าห้า พัฒนาโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน จำนวน หนึ่งพัน ชุด มามอบให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช เพื่อนำไปใช้รับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นณเวลานี้